นี่เป็นใบใหม่นะครับ นี่ครับดูความยาว สิบหก นิ้วนะครับ เมื่อเราตัดมาตัดมาเขาก็จะสั้นลงนะครับ ปลายตัดของเขาแบบนี้ครับ ก็จะชนหินชนหญ้าก่อนนะครับ ปลายของเขาจึงมีลักษณะโค้งมนแบบนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมีเทคนิคดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ กลเม็ดเคล็ดไม่ลับนะครับ มีอะไรดีๆเราก็จะนำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายสายแข็งของเราอีกเช่นเคยครับ เพราะว่าเราเป็นเกษตรกรครับ ก็จะเกี่ยวกับเครื่องมือการทำการเกษตรนี่แหละครับ นี่ครับสังเกตดูดีครับ เราได้ถอดใบมีดตัดหญ้าออกมาแล้วครับ ทั้งสองเครื่องนี้นะครับ เพราะอะไรเราถึงถอดมาครับ เพราะว่าใบมีดของเขาตัดหญ้าไม่ค่อยจะ คมไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับ เพราะสาเหตุอะไรเราถึงถอดมา แล้วเราจะมีเคล็ดลับอะไรมาบอกกับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปเปรียบเทียบใบมีดที่เราถอดออกมาครับ นี่ครับ ใบมีดที่เราถอดออกมา สองใบครับท่านผู้ชมครับ ใบมีดที่เราใช้งานไปนานๆนะครับท่านผู้ชม เขาก็จะมีปลายแบบนี้ มีลักษณะโค้งมนครับ มีลักษณะโค้งมนแบบนี้ทั้งสองด้านนะครับ โค้งมนแบบนี้ครับ ดูใบนี้ก็มีลักษณะโค้งมนอีกนะครับ นี่ครับ ลักษณะโค้งมนแบบนี้ เมื่อเราซื้อใบมีดมาใหม่ครับท่านผู้ชม เขาก็จะมีลักษณะ เป็นปลายตัดแบบนี้นะครับ นี่ครับ เราซื้อมาใหม่ครับ ปลายตัดแบบนี้ข้างนี้เรายังไม่ได้ใช้นะครับ แต่ข้างนี้เราได้ใช้ไปแล้วนะครับนี่ครับ ปลายตัดแบบนี้ เราก็จะมาแก้ปัญหาครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมบางท่านบอกว่า ซื้อใบมีดที่ราคาถูก เขาจะไม่คม เขาตัดหญ้าไม่ดีครับ แต่ของเรานี้ใบนี้นะครับ ผมซื้อมาที่ราคา หกสิบห้า บาทนะครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็ หกสิบห้า หกสิบห้า นะครับ แต่ลักษณะการตัดของใบมีดครับ การทำงานของใบมีด มีท่านผู้ชมหลายท่านก็คงจะเข้าใจผิดนะครับ หรือว่าท่านที่เข้าใจถูกแล้วไม่ดราม่านะครับ ครับคมข้างในนะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง มีคมก็ได้นะครับ ที่เขาเจียมาแบบนี้ เขาก็ทำให้คมทั้งหมดครับ แต่ที่สังเกตดีๆครับท่านผู้ชมครับ ทำไมใบมีดของเราถึงมีลักษณะโค้งมนเป็นแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าเวลาตัดไปครับ เมื่อเขาไปเจอหินเจอหญ้า ปลายตัดของเขาแบบนี้ครับ ก็จะชนหินชนหญ้าก่อนนะครับ ปลายของเขาจึงมีลักษณะโค้งมนแบบนี้ เมื่อมีลักษณะโค้งมนแบบนี้แล้วครับ เขาก็จะตัดหญ้าได้ไม่ไวครับ ถึงแม้เราจะเร่งเครื่อง แบบแรงๆ เขาก็ตัดหญ้าแบบได้ ไม่เต็มที่นะครับ ไม่เหมือนกับที่มีลักษณะ ปลายตัดแบบนี้นะครับ ปลายตัดแบบนี้เมื่อเราตัดหญ้าไปนะครับ เขาก็จะตัดหญ้าได้ไวนะครับ เราก็แก้ปัญหาครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ การทำงานของใบมีดนะครับ นี่ครับ เมื่อเขาหมุนมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อมีสิ่งกีดขวางข้างหน้าครับ ปลายนี้เขาก็จะโดนก่อนนะครับ เขาจึงมีโค้งมนนะครับ นี่ครับ สมมุติว่า เมื่อไปเจอเหล็กแบบนี้นะครับ หมุนไปนะครับนี่ครับ หมุนไปปลายของเขาก็จะชนก่อนนะครับนี่ครับ ชนแบบนี้นะครับ ชนไปเรื่อยๆชนไปเรื่อยๆถึงแม้เขาจะไม่ชนกับหินไม่ชนกับอะไรครับ ตัดหญ้าปกตินะครับ เขาก็จะมีลักษณะโค้งมนนะครับ ดูให้ให้ดู นี่ครับ เราใช้ไปนานๆครับ ปลายของเขาก็มีลักษณะโค้งมนแบบนี้ บางคนบอกว่า ใบมีดราคาถูกไม่ดีนะครับ แต่เราก็ ซื้อราคาถูกมาใช้ครับ เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาครับ ว่าจะทำอย่างไรให้เขา มีความคมเหมือนใบมีดใหม่ใบนี้นะครับ นะครับใบนี้นะครับ เราถอดออกมาจากเครื่องสองเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ไปดูกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราจะแก้ปัญหาใบมีดตัด ได้ช้าใบมีดไม่คมนะครับ เราแก้ปัญหาโดยการเราจะมาตัดที่ปลายโค้งมนนี้ออกนะครับนี่ครับ เราได้ mark ไว้ตรงนี้นะครับ ก็ให้ระยะห่างจุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับ ไปหาที่เราจะตัดให้เท่ากันทั้งสองด้านนะครับนี่ครับ จุดศูนย์กลางตรงนี้ มาหาที่เราขีดตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราวัดสองด้านนี้ตรงกันแล้วนะครับ เราก็จะตัด ปลายโค้งมนนี้ออกไปครับท่านผู้ชมครับ ปลายโค้งมนนี้ตัดออกไปนะครับ ใบมีดก็จะมีตั้งแต่ สิบแปด นิ้ว สิบหก นิ้ว สิบสี่ นิ้ว สิบสอง นิ้วนะครับ แต่ของผมนี่ครับจะใช้ ใบมีด สิบหก นิ้วนะครับ เมื่อมีลักษณะโค้งมนแบบนี้ เราก็จะตัดออกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ บางคนที่ซื้อ สิบสอง นิ้วมาก็ จะตัดไม่ได้นะครับ จะตัดก็จะสั้นมาเรื่อยๆนะครับ ของผมนี้ก็จะใช้ สิบหก นิ้ว ตัดสั้นมาสั้นมานะครับ เราก็จะได้ใบมีดใหม่อยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัด ปลายโค้งมนนี้ออกนะครับ โดยการยึดใบมีดติดกับเครื่องตัดหญ้าแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการตัดที่ง่ายขึ้นนะครับ ครับในส่วนของผมก็จะใช้ใบมีดที่มีความยาว สิบหก นิ้วนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะวัดให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่เป็นใบใหม่นะครับ นี่ครับ ดูความยาว สิบหก นิ้วนะครับ เมื่อเราตัดมาตัดมาเขาก็จะสั้นลงนะครับ ใบที่เราตัดออกมาครับท่านผู้ชมครับ เราตัดครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับท่านผู้ชม ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง เอาจะเหลืออยู่ ประมาณ สิบสาม นิ้วครึ่งนะครับ สิบสาม นิ้วครึ่ง
ตัดข้างที่สองละ
ตัดรอบที่สองครับ เราจะตัดได้อีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากนั้นก็จะเหลือประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับ ซื้อยาวไว้ก่อนเลยครับท่านผู้ชมครับ ใบมีดตัดหญ้านะครับ ในส่วนของการใช้มามีประสบการณ์นะครับ ถ้า สิบแปด นิ้วก็จะยาวเกินไปครับ สิบหก นิ้วผมใช้พอดีพอดีนะครับ จะตัดปลายแบบนี้ได้ประมาณ สาม รอบครับ ถ้า สาม รอบของเขาก็จะเหลืออยู่ ประมาณความยาว สิบสอง นิ้วนะครับ ถ้าความยาว สิบสอง นิ้วก็ตัดอีกรอบก็จะเหลือสั้นแค่นี้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อ สิบสอง นิ้วเลยนะครับท่านผู้ชมครับ บางคนซื้อ สิบสอง นิ้วมาใช้เลย เมื่อมีปลายโค้งมนเราก็ต้องเปลี่ยนอีกนะครับ เราไม่สามารถจะตัดได้แล้วนะครับ สิบสอง นิ้ว เพราะว่าเหลือข้างละหกนิ้วนี่ครับ ตัดหญ้าแทบจะไม่ไปแล้วนะครับ ก็เป็นคลิปดีๆเคล็ดลับดีๆครับ ที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมอย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเราครับ รักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ